พี่น้องทั้งหลายเคยได้ยินเรื่องราวของปู่แสะกับย่าแสะไหมครับ ตำนานเก่าแก่ที่เล่าขานกันมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษของเราที่นี่ ในดินแดนล้านนาแห่งนี้ เรื่องราวนี้เริ่มขึ้นที่ดอยคำและดอยอ้อยช้างในอดีตกาลนานมาแล้ว บริเวณนี้ยังคงเป็นป่าทึบ เป็นที่อยู่ของยักษ์สองผัวเมีย นามว่าปู่แสะและย่าแสะ ยักษ์สองตนนี้ไม่ใช่ยักษ์ธรรมดาครับ เพราะทั้งคู่มีลูกน้อย ชื่อว่าตะแสะ และที่น่ากลัวก็คือ ยักษ์ทั้งสามตนนี้ชอบกินเนื้อมนุษย์เป็นอาหาร ลองคิดดูสิครับ ชาวบ้านในยุคนั้นต้องอยู่อย่างหวาดระแวงทุกวันคืน จนกระทั่งมีเรื่องอัศจรรย์เกิดขึ้น เมื่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จมาเผยแผ่พระธรรมยังดินแดนแห่งนี้ พระองค์ทรงทราบถึงความดุร้ายของยักษ์สามตน จึงได้เสด็จมาโปรดพวกมันถึงที่อยู่ ปู่แสะ ย่าแสะ และลูกชายเห็นพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้เกรงกลัวเลยครับ แต่กลับพากันมาขวางทางหวังจะจับพระองค์ไปกินเสียด้วยซ้ำ แต่พระพุทธเจ้าก็ไม่ทรงเกรงกลัว ทรงประทับยืนอย่างสงบนิ่ง แล้วเริ่มแสดงธรรม ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นเมื่อเสียงธรรมอันไพเราะของพระองค์ได้เข้าไปสถิตอยู่ในใจของยักษ์ทั้งสาม มันทำให้พวกมันเริ่มรู้สึกผิดบาป น้ำตาแห่งความสำนึกผิดไหลอาบแก้ม ปู่แสะกับย่าแสะคุกเข่าลงต่อหน้าพระพักตร์กล่าวคำขอโทษในสิ่งที่ได้ทำลงไป และให้สัตย์ปฏิญาณว่าจะเลิกกินเนื้อมนุษย์ และขอถวายชีวิตเป็นสาวกแห่งพระพุทธศาสนา แต่พวกมันยังกังวลว่าถ้าเลิกกินมนุษย์แล้วจะเอาอะไรกิน จะทำยังไงให้ไม่หิวโหย พระพุทธองค์จึงได้มีพระดำรัสว่า ถ้าเช่นนั้นเมื่อถึงเดือนเก้าเหนือ ให้พวกเจ้ามากินเนื้อควานเผือกที่บริเวณป่าดงศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ เพียงแค่ปีละหนึ่งครั้งก็พอ นับตั้งแต่นั้นมา ปู่แสะและย่าแสะก็ได้กลายเป็นยักษ์ที่ปกปักรักษาพระพุทธศาสนา และชาวบ้านก็ได้ร่วมกันสืบทอดประเพณีสำคัญที่เรียกว่า เลี้ยงดง หรือเลี้ยงผีปู่แสะย่าแสะ เพื่อเป็นการบูชาและระลึกถึงคำสัตย์ของยักษ์ผู้กลับใจ จนถึงทุกวันนี้ ประเพณีนี้ก็ยังคงมีอยู่ พี่น้องในหมู่บ้านยังคงร่วมกันจัดพิธีเลี้ยงผี เพื่อขอให้ปู่แสะย่าแสะช่วยปกปักรักษาคุ้มครองให้บ้านเมืองสงบสุข ฝนตกต้องตามฤดูกาลและอยู่เย็นเป็นสุขตลอดไป เป็นไงล่ะครับ ตำนานนี้ไม่ได้เล่าแค่ว่าความน่ากลัวของยักษ์ แต่ยังสอนให้เรารู้ว่า แม้แต่ยักษ์ที่เคยดุร้าย ก็ยังสามารถกลับตัวกลับใจ และเป็นผู้พิทักษ์ได้เช่นกัน